ตอนผมไปมอเตอร์โชว์ครั้งล่าสุดเนี่ย ผมแทบจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปดู Kia ev ไฟว์ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นผมจึงมาดูที่เชียงใหม่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ในรถ Kia ev ไฟว์ นะ ก็มาดูตัวจริงหลังจากที่ไปที่บางกอก มอเตอร์โชว์เนี่ย แล้วมันแทบจะไม่ได้ดูเพราะว่าคนเยอะมาก วันนี้ก็มาดูที่เชียงใหม่ ก็ได้ลองหลายฟังก์ชันเลยไอ้ฟังก์ชันที่ผมชอบเนี่ย คือตรงนี้เลย คือ ส่วนที่มันดันขาขึ้นมานะ ซึ่ง มันคงจะช่วยเนี่ยเรื่องของความเมื่อยล้าเนี่ย ได้เยอะเลย นะให้มันเมื่อยล้าน้อยลง เบาะปรับได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในส่วนของ อันนี้คงไม่จำเป็นต้องใช้ในชาตินี้นะนี่คืออุ่นพวงมาลัยนะใครไปเผลอกดไม่รู้ส่วนนี่คือ อุ่นเบาะ เราต้องใช้ตรงกันข้ามในประเทศไทยตอนนี้ต้องเป็นทำให้เบาะเย็นแทน โอเคถึงว่าพวงมาลัยร้อนจีเลย มันสามารถ เปิดปิด ม่านได้เนี่ยนะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะใครที่ใช้ รถที่หลังคาเป็นกระจกในไทยช่วงนี้เนี่ย แล้วไม่มีม่านผมว่ายังไงก็เอาไม่อยู่นะ เออมันจะเป็นรถโคตรพ่อโคตรแม่มึงยังไงก็คงจะไม่ไหว กับอากาศณตอนนี้ ส่วนสภาพภายในรถเนี่ย โดยรวมแล้ววัสดุ ตรงนี้จะดูก้องแก๊งไปหน่อยนี่เหมือนนิสสันมาร์ชนะเป็นพลาสติกที่ ดู look cheap มากๆถ้าเทียบกับ ระดับรถ ราคา ล้านปลายๆนะ แต่ก็ยังดีที่มี เบาะหนัง ซึ่งไม่แน่ใจเป็นหนังแท้หรือว่าหนังสังเคราะห์นะ ก็จะเป็นตัวที่ตัด ในเรื่องของความดูแล้วมันมันไม่แพง กลายเป็นไฮบริดผสมผสานกันบ้าง ส่วนฟังก์ชันในเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็จะมีหลายฟังก์ชันอย่างที่เห็นนะ ไอ้ที่จะไม่มีวันได้ใช้ในไทยคือ snow เนี่ยตัดออกไปเลย สำหรับรุ่นนี้เนี่ยตัวเซลล์บอกว่า จะมีการตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไปก่อนที่จะนำมาขายในไทยนะ อย่างเช่นฟังก์ชันของพวงมาลัย ที่มันปรับให้ร้อนได้เนี่ยตัดออกไปแน่นอน แล้วก็ ลำโพงอะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนกัน อ่ะทีนี้ไปดูด้านหลังว่าเป็นยังไง ผมชอบตรงนี้นะ เป็นช่องแอร์บริเวณเสา A ซึ่งสามารถปรับให้เปิดหรือปิดก็ได้ มันทำให้ข้างหลังเนี่ยมีความเย็นสบาย ส่วน leg room ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะ ไอ้บริเวณที่วางแขนตรงส่วนนี้ก็วางแก้วน้ำได้ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกมากมายนะ แต่บริเวณที่แปลกเนี่ยคือตรงนี้เลย เนี่ยมีถาดซ่อนอยู่บริเวณเบาะหลังด้านซ้าย ซึ่งด้านขวาไม่มี ด้านขวานี่จะเป็นช่อง ยู เอส บี แทน แล้วก็บริเวณใต้คอนโซลกลางเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นช่องที่เก็บอุณหภูมิเย็นหรือว่าร้อนก็ได้นะ เย็นสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า องศา ร้อนสุด ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งลองจับดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเย็นจริง ก็ไว้แช่เครื่องดื่ม แช่เครื่องสำอางอะไรต่างๆได้อยู่เนื่องจากว่ารถตัวที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นตัวท็อป ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดบางอย่างเมื่อมาถึงไทยนะ ผมจึงไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันสมควรซื้อหรือไม่นะ และมันก็ขึ้นกับเงินของแต่ละคน ขึ้นกับรสนิยมของแต่ละคนด้วย แต่จากฟังก์ชันและดีไซน์นะ ถ้าเป็นตัวท็อปที่ราคาล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นกว่าบาท ผมถือว่ายังมีคู่แข่งอยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับ Kia ev5 ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดขายเนี่ยมันไม่ใช่คำว่าแบรนด์เกาหลีนะ จุดขายสำหรับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยคือพื้นที่ที่ค่อนข้างใช้ประโยชน์ได้เยอะ อย่างด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยมีช่องสำหรับต่อไฟออกมาใช้ได้ด้วย แล้วก็พื้นเนี่ยสามารถพับให้ราบไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตัวเล็กเนี่ยตัวที่สูงไม่มากสามารถนั่งข้างหลัง แล้วดึงไอ้แผ่นโง่ๆเมื่อกี้ออกมาตั้งเป็นโต๊ะทำงานนะเอาไว้แดกข้าวหรือทำงานเล็กๆน้อยๆได้ แต่ถ้าสูงอย่างผมหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยหมดสิทธิ์นะ ผมลองนอนข้างหลังแล้วเนี่ยพอดีเป๊ะ หัวจะยื่นมาด้านซ้ายค่อนไปทางด้านหน้านิดหน่อยต้องหาอะไรมาลอง แต่ถ้าเอาหัวไว้ด้านหลังรถเลยเนี่ยจะสามารถนอนได้อย่างพอดีโดยที่ไม่ต้องขดตัว ดังนั้นเนี่ยกรณีที่ไปแคมปิ้งเนี่ยก็ถือว่ายังพอได้อยู่นะแต่ถ้าใครขับมาชนด้านท้ายนะก็ชนหัวไปเต็มๆ ส่วนในเรื่องของวัสดุเนี่ยผมถือว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะกับราคา ล้านปลายๆเนี่ย มันน่าจะดีกว่านี้นะ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยยังถือว่าดีกว่ามาก Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ถือว่าดีกว่ามากในเรื่องวัสดุ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุง นะ โอเคนะ เบื้องต้นประมาณนี้ เบาะไฟฟ้า เบาะนวด เบาะเป่าลม มีครบหมด ที่เหลือก็ขึ้นกับงบประมาณและก็รสนิยมของแต่ละคน ส่วนในเรื่องของแบรนด์ที่ว่า เป็นเกาหลี เป็นญี่ปุ่น เป็นอเมริกา เป็นจีนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อจากนี้นะ เพื่ออธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรายังควรต้องยึดติดกับแบรนด์อยู่หรือเปล่านะ แล้วแบรนด์ที่ดูแล้วน่าเชื่อถือเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มี defect ไม่มีปัญหาจริงหรือเปล่านะ แบรนด์จีนที่โดนดูถูก โดนเหยียดหยามสำหรับคนบางคนที่ยังไม่รู้เรื่อง อี วี เนี่ย มันสมควรโดนอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็เอาไว้ดูกันในคลิปถัดไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้พอเป็นน้ำจิ้มนะ ขอแทรกโฆษณานิดนึงนะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่สุขาภิบาลห้า ซอย สามสิบสอง แยก สิบ เนื้อที่ขนาด สอง ไร่ สาม งาน แปดสิบห้า ตารางวา ขาย สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ข้างหน้าเนี่ยมี เซเว่นอีเลฟเว่น เช่าอยู่ ถ้าสมมติว่าจะซื้อแปลงนี้ด้วย ก็รวมทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบ ล้านบาท ทำเลดีมากเลย เป็นแปลงใหญ่ แล้วก็สามารถพัฒนาอสังหาได้หลายรูปแบบ ในละแวกนี้ ทำเลทองแบบนี้ ไม่มีอีกแล้ว โอเคนะ สนใจก็ ทักมาที่ ไลน์ เนี่ย เอ็ม ซี จุด ที จี เอ็น